ทรัพยากรที่โลกต้องการสุดๆ ทักษะที่ลูกต้องมีเป็นทักษะที่ใครก็สอนให้ไม่ได้นอกจากผู้ปกครอง ทักษะที่สองคือการเข้าใจคนอื่นหรือว่า empathy คือทักษะในการรับรู้ความรู้สึกของคนอื่น แล้วตอบสนองอย่างเข้าใจค่ะ เด็กที่มี empathy จะไม่ใช่แค่สุภาพตามมารยาทแต่จะรู้สึกไปกับใจของคนอื่นได้จริงๆ โกรธน้อยกว่าชอบตัดสินคนอื่นน้อยกว่า เขาจะอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคม ได้อย่างมีความสุขปรับตัวง่าย และเป็นที่รักของคนรอบตัวค่ะ แล้วพ่อแม่อย่างเราจะฝึก empathy ให้ลูกได้ยังไงบ้างควรฝึกสิ่งนี้ในชีวิตประจำวัน โดยแนะนำวิธีง่ายๆ เช่น หนึ่ง. เปิดเรดาร์ empathy ให้ลูก เวลาลูกไม่พอใจใคร อย่าด่วนตำหนิ แต่ชวนคิดว่าหนูคิดว่าเพื่อนคนนั้นรู้สึกยังไงนะ บางทีเพื่อนอาจโดนดุมาแต่เช้า เขาก็เลยหงุดหงิดง่ายใช่ไหมนะลูก สอง. ชวนคุยหลังจากอ่านนิทาน ทำไมเจ้ากระต่ายตัวนั้นถึงดูเศร้าจังเลยนะ ถ้าเป็นหนูหนูอยากพูดอะไรกับเพื่อนที่โดนทิ้งแบบนี้คะ สาม. เป็นตัวอย่างให้ลูกเห็นค่ะ เช่น เวลาลูกเศร้าไม่ต้องรีบสอน แค่รับฟังอย่างเข้าใจ พาลูกไปรู้จักโลกกว้าง ไปร่วมกิจกรรมอาสาสมัคร ให้ลูกได้เห็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือ และฝึกคิดว่าหนูอยากช่วยคนเหล่านี้ยังไงดี เพราะ empathy สอนกันไม่ได้ แต่ต้องชวนกันทำและคุณพ่อคุณแม่เท่านั้นที่ชวนทำได้ค่ะ